สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับ ในช่วงวันหยุดนะครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับผมตลอดสายนะครับ ทุกบ้านนะครับผมนะครับ เอฟ กี่ต้นก็ได้นะครับ มีระบบปลายทางนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นซันเซ็ตหน้าแบบ หน้าม่วงนะครับผมนะครับ เป็นหน้า อีกหนึ่งหน้านะครับนะฮะ ครับเดี๋ยวเราแบ่งกระถางแรกของซันเซ็ตนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท น้องอยู่ในกระถาง ห้านะครับ ส่วนกระถางหกนะครับ ขึ้นเป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับ กระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ เป็นหน้าม่วงนะครับนะอย่างก็มังคุดเลยนะครับ การป้ายของเขา มังคุด นะ ซันเซ็ตสกายนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางหกนะครับคุณลูกค้าครับนะฮะ ต่อมากระถางห้าเนาะกระถางห้าถางห้าก็เก่ง นะฮะ กระถางละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับผม นะครับซันเซ็ตสกายนะครับหนึ่งร้อยบาทเป็นตัวหน้าม่วงนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้ใบกลมนะครับไม้ใบกลม นะไม้ใบกลมตัวนี้เป็นลูกเกาะเกร็ดนะครับ เป็นคู่ฝักของเกาะเกร็ดหน้าม่วงฮะและเธอจะกลมนะฮะแล้วก็ด่างแล้วจะมีพาสเทลนะครับ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่สองร้อย สองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะฮะ ครับกระถางนี้เป็นไม้ใบกลมนะครับผมนะฮะไม้ใบกลม ด่างนะครับผม แต่เป็นไม้เมล็ดนะลูกค้าครับผมกระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม มนทศพิษนะครับมนทศพิษ แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทมนทศพิษด่างฮาร์ปเลยนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับศิลาหุ้มทอง แผงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มีอยู่สี่กระถางนะครับศิลาหุ้มทองนะครับ นี่นะฮะ กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นศิลาหุ้มทองแผงนะครับนะครับ ต่อมาก็เทวาสุวรรณนะครับผมนะครับ เทวาสุวรรณกำลังมาแรงเลยนะครับนะฮะ จีนตามหากันให้วุ่นเลยนะครับผมก็ได้มาต้นนึง นะครับ เทวาสุวรรณ เอ่อแล้วก็ เรนูนครนะครับผมนะฮะ สองสายพันธุ์นี้แบบแล้วก็เกาะเกร็ดด้วยนะครับตามหากันนะครับ ก็อยู่นี่ต้นหนึ่งนะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อหกสิบบาทนะครับผมหกสิบบาทนะครับ ของเราแบ่งกันไม่แพงเนาะครับ เศรษฐีปีชวดนะครับผมเศรษฐีปีชวด นะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาท เลือกมีอยู่ หลายกระถางอยู่ครับนะฮะเศรษฐีปีชวดแปดสิบบาทนะครับ คัดเอาหน้าเทพๆสวยๆมานะครับผมนึกถึงสมัยก่อนราคาดีจังอ้าวซันเซ็ตสกายอยู่นี่หนึ่งต้นนะครับผมนะครับ นะ หนึ่งร้อยบาทต้นนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็น ไม้เมล็ดนะครับนะฮะไม้เมล็ด ขึ้นกระถางแปดไปแล้วนะครับ แม่อุ้มฝักเป็นดารุมะนะครับผมนะฮะแม่อุ้มฝักเป็นดารุมะนะครับ ก็ กำลังเก่งนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้เมล็ดไปได้ ไกลขนาดไหนอยู่ที่การผลักดันของ สวนใครสวนมันเนาะอันนี้เป็นเอ่อ อะไรนะ มนทศพิษนะครับผมมนทศพิษนะครับ กระถางนี้แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาท แดดเปรี้ยงเลยนะ ดาริกานะครับดาริกาก็ เจนสองนะครับตัวนี้นะครับเจนสองนะฮะ ขออยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาท เรนูนครแยกหน่อนะครับแบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทหน่อนะครับ ต่อมาก็ฟอร์มกอนะครับผมนะฮะ เยี่ยมตะวันเยี่ยมตะวันนะครับผมนะฮะเยี่ยมตะวันมีลูกนะฮะมีลูกมีหน่อหน่อน่าจะ กี่หน่อนะ หนึ่งหน่อใหญ่ๆตอนนี้นะต้นนี้นะครับครับแบ่งอยู่ที่เยี่ยมตะวันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีสามกระถางนะครับคุณลุงคุณป้านะครับเยี่ยมตะวันนะฮะโอ้แม่ตัวนี้ออกสวยเหลือเกินด่างใน มีหน่อนะครับมีหน่อทุกต้นนะครับมีหน่อทุกต้นนะครับ นะฮะเยี่ยมตะวันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ะอันนี้ก็ เยี่ยมตะวันนะครับมีหน่ออันนี้หน่อหน่อ อย่างละหน่อเนาะ <laughs> หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ รัตนรุ่งเรืองแผงนะครับนะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับรัตนรุ่งเรือง แผงเพราะตัวนี้แม่เขาจะมีด่างด่างม่วงขาวนะครับผมนะฮะก็เก็บไว้ไม่เสียหลายนะครับผมนะฮะอัษฎาวุธก็นำมาให้นะครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับ แผงนะครับนะเราจะมีขาวเข้าเนาะครับผมนะฮะ ก็ถ้าตัวขาวเข้าเขาก็จะขายกันอยู่ที่ สามพัน กว่านะครับผมนะฮะแต่ก็ยังขายไม่ได้หรอกครับนะ <laughs> พูดตรงไปอัษฎาวุธเรนูนครนะครับแปดสิบบาทนะครับผมนะครับ เรนูนครนะครับแปดสิบบาทนะครับผมนะแปดสิบบาทนะครับเอาไปให้ต่างชาติกันนะครับผมนะครับ ไม้กระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับผมนะฮะ คือ ยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ด่างสวยเหลือเกินสองใบนะครับหลอดใหม่นะครับนะกระถางนี้แบ่งแปดสิบบาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นเศรษฐีปีชวดแปดสิบบาทนะครับเศรษฐีปีชวดแปดสิบบาทนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับ นะ สามกระถางนะครับ กระถางละแปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทดูนะครับเลือกหน้านะครับไม่รู้ว่าคุณลุงคุณป้าแสงจะสะท้อนหรือเปล่านะครับเศรษฐีปีชวดกระถางละแปดสิบบาทนะครับนี่ ชุดนี้สามกระถางชุดนู้น ไม่รู้เหมือนกัน ครับลูกไม้นะครับลูกไม้ด่างคล้ายกับเกาะเกร็ดนะครับผมนะฮะ ไม่ใช่สุดรักหรอกครับผมเป็นลูกไม้นะครับผม น่าจะเป็นหน่อด้วยนะครับผมกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนะหน้าอย่างนี้จีนชอบชอบและเม็ดเธอเป็นเม็ดที่ม่วงนะครับไม่ใช่แดงนะม่วงนะฮะ ด่างขาวครีมไข่ไก่ มะ มณีจันทร์นะครับผมมณีจันทร์นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทนะครับอันนี้งานหัวเนาะลูกค้าเห็นใจพ่อค้านะครับผมพ่อค้าก็เอามาตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วนะฮะ เขาก็ห่วงนะครับว่าจะไว้ผ่าว่างั้นนะแต่ก็ยังไม่ได้รื้อดูนะครับว่าหัวใหญ่ส่ำไหน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมณีจันทร์นะครับไม้ใบปล้อมกลมนะฮะ ต่อมาก็เรนูอีกหนึ่งกระถางนะครับแบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับ ปีศาจแดงนะครับนะฮะอันนี้ผ่าจากลูซิเฟอร์แต่เธอไม่เธอเธอ เป็นอย่างนี้นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท กระถางห้าแล้วลูกค้านะครับผม <coughs> นะฮะ จัดโปรโมชั่นให้นะครับปีศาจแดงแผงนิดๆนะครับขาวเข้านะครับผมนะฮะแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่ะ แล้วแต่ท่านใดชอบนะมณีมรกตนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ขายต้นนี้สักหน่อยหน้าโคตรสวยเลยกระถางแปดแม่พันธุ์นะครับนะฮะ มณีมรกตนะครับผมนะครับ โพสต์ขายสักสองร้อยห้าสิบเนาะน่าจะจีนน่าจะรับ ให้คุณลุงคุณป้าไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทมณีมรกตกระถางแปดแม่พันธุ์นะครับผมอันนี้เป็นธาตุบางแก้วแต่เป็นไม้เมล็ดนะครับ เขาจะเป็นตูดหอยนะลูกค้าเป็นตูดหอยนะครับนะน่าจะไปแอบมองกับตุ๊กแกนะครับโคตรสวยเลยนะครับผมแต่อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนนะครับ นะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะครับธาตุบางแก้ว หอยเนาะ เขาก็เรียกตามกันนะครับนะฮะหอยใครตามหาอยู่นะครับธาตุบางแก้วไม้เมล็ดนะลูกค้าไม้เมล็ดยังไม่ได้เป็นเอ่อยังไม่ได้ผ่าไม่อะไรนะครับ ต่อมาก็เป็น บุสลินบุสลินนะครับผมบุสลินนะครับบุสลินกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับ เกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับเกาะเกร็ดหน้าม่วงเป็นตัวแผงของหน้าม่วงนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะ แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ลูกไม้นะครับผมลูกไม้นะฮะอันนี้เป็นชิ้นผ่านะครับผมแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท ดารุมะนะครับดารุมะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ กระถางนี้ก็สองร้อยบาทนะฮะ ลูกไม้กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ลูกไม้ใบกลมด่างนะครับลูกไม้ใบกลมด่างแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกไม้ใบกลมด่างเป็นไม้เมล็ดนะอันนี้เป็นไม้เมล็ด อ่าต้นนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะอันนี้ไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ด่างต้องมนนะครับอีกคลิปนึงนะฮะ นะคลิปนี้จบเลยนะครับเอาเรื่องเงียบเลยนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับด่างต้องมนนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทติดแผงนะครับ ส่วนกระถางนี้เป็นดารุมะที่ไซส์ตั้งแม่นะครับใครจะเอาไปก็แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม้ใบกลมกระถางนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ ลูกไม้กระถางนี้นะครับลูกไม้กระถางนี้หลอดใหม่ด่างจึ้งเลยนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ กระถางนี้เป็นไม้แบบออกโทนม่วงนะครับผมนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพ่อค้ารับมาแพงจริงตัวนี้นะฮะ โชคลำสำพาเทลนะครับนะฮะโชคลำสำพาเทลแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับกระถางห้าครึ่งนะครับเห็นใจพ่อค้าหน่อย นะครับโชคลำสำพาเทลนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ลูกไม้ด่างหวานหวานนะครับลูกไม้ด่างหวานหวานแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับกระถางนี้นะครับ น่าจะเป็นใบหอบนะครับ อ่า ลูกไม้ด่างกระถางนี้นะครับลูกไม้ด่างกระถางนี้นะครับ แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทพ่อค้าเปิดตู้ไว้นานนานแล้วนะฮะ ครับลูกไม้ด่างกระถางนี้นะครับลูกไม้ด่างกระถางนี้นะเป็นแม่พันธุ์นะครับเอาไปผ่าได้เลยนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทเป็นไซส์ใหญ่นะฮะ อ่าอันนี้เกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับนะฮะใครสนใจนะครับผมนะฮะเกาะเกร็ดหน้าม่วง หลอดใหม่มาก็อย่างสวยเลยนะครับนะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โรสหนึ่งร้อยบาทนะครับผมโรสนะครับโรส กระถางนี้เป็นเอ่อน่าจะเป็นบุษลินนะครับผมนะครับแปดสิบบาทนะครับ นี่ก็บุษลินนะครับแปดสิบบาทนะครับอันนี้เป็นมร มณีมรกตนะมณีมรกตแผงกระถางนี้ให้แปดสิบบาทนะครับ เออกระถางนี้เป็นเอ่อ กรมลูกกรมหลวงชุมพรนะครับผมแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ นะเยี่ยมตะวันไปแล้วนะครับ เออ อันนี้ อืม สิบเอ็ดนาที อ่าเทพศิรินนะครับผมเทพศิรินเทพศิรินกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทนะฮะ กาค่าพริกกาค่าพริกห้าสิบบาทนะครับผมกาค่าพริกห้าสิบบาท กระถางนี้เป็นลูกไม้นะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกไม้นะฮะ ด่างสวยๆนะฮะ ลูกไม้กระถางนี้แบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทลูกไม้รหัสนะครับ เอ บี ถึง Z นะครับผม ครับลูกไม้รหัสนะครับใบกลมนะครับผมนะฮะ เอ่อหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะฮะ เทพเทวาป้ายนะครับผมเทพเทวาป้ายแบ่งสี่สิบบาทนะครับผมนะฮะ เทพเทวาป้ายแบ่งสี่สิบบาทนะครับ เทพเทวาป้ายก็สี่สิบบาท ครับเจ้าสาวนะครับเจ้าสาวสี่สิบบาทนะครับป้ายนะ นะฮะต้นละสี่สิบบาทนะครับผมนะฮะเจ้าสาว กลัวฝนนะครับเจ้าสาวนะครับผมสี่สิบบาท ต่อมาก็เป็น ซันชายนะครับผมซันชายห้าสิบบาทนะครับผมซันชาย เอ่อ อะไรตะวันฉายนะครับแปดสิบบาทนะครับตะวันฉายนะครับ แผ่นทองนะครับผมแผ่นทองแผ่นทองแบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแผ่นทองนะครับ ลูกของมณีลักษมีแยกหน่อนะครับลูกของมณีลักษมีนะครับเป็นลูกนะครับผมเป็น ไม้เมล็ดนะฮะแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเป็นหน่อนะครับ เก็บ อ่ะต่อมาเป็น ดาราลายไฟนะครับผมดาราลายไฟแบ่งหกสิบบาทนะครับดาราลายไฟโคตรสวยเลยนะครับนะ อันนี้ก็ เลกาซี่นะครับผมนะฮะ ห้าสิบบาทนะครับ อุทยานหลวงแผงนะครับอุทยานหลวงแผงนะฮะตัวหน้าส้มนะครับผมแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทดูนะครับ นี่นะฮะ แปดสิบบาทนะครับอย่างสวยเลยนะครับผมหน้าส้มเหลืองทองส้มนะฮะป้ายม่วงครับผม แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวใบกลมนะครับแปดสิบบาทนะครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ กระเบนทองนะครับกระเบนทองแบ่งอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับกระเบนทองนะครับ อ่า อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับแปดสิบบาทกระถางนี้ก็ใบกลมนะครับ โอ้เป็นตัวหน้าส้มเลยนะอุทยานหลวงแปดสิบบาทนะครับ อ่าตัวนี้อีกตัวนึงครับผมนะครับ โอ้อัษฎาวุธเรียกไม่พอเลยเนี่ยตัวนี้ส้มจัดเลยนะ แปดสิบบาทคุณลุงคุณป้าแคปมานะครับผมเก้าทับกระถางนี้นะครับผมนะฮะเก้าทับกระถางนี้แบ่งห้าสิบบาทนะครับเก้าทับนะครับ เอ่อ ครับวันนี้ก็กราบขอบคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะฮะวันนี้ ก็ขอแบ่งปันเป็นเท่านี้นะครับผมนะครับ อันนี้ เนาะเอาไว้ก่อนนะครับครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับผมนะฮะสวัสดี